โอ้ตื่นเต้นทุกครั้งครับผมก็เมื่อวานเพิ่งจบจาก
ค่ะ
Starlympic มาก็ได้เจอทุกคนต่อเลย
นี
ยาวๆไป
่
จริงๆแล้วบอกเลยนะว่าแอบตื่นเต้นกว่า
ค่ะ
Starlympic นะเพราะว่า <laughs> เมื่อวานพอมันคนเยอะเนาะแล้วมันมีแบบเพื่อนๆเยอะเราก็ได้แบบแบ่งแบ่งภาระความตื่นเต้นหน่อยแต่พอนี้พอมันเป็นแบบคนน้อยๆแล้วมีแค่เราสองคนมันก็
คนเยอะ ตื่นเต้นทุกครั้ง
อืมก็ตื่นเต้นทุกครั้งอะ
อ่า
อ่าเรียกว่า Exclusive เนาะเพราะว่าวันนี้นะคะ
ครับ
มีพี่ๆมาแบบในจำนวนหนึ่งแล้วกันเป็นผู้โชคดีนะคะ เป็นผู้โชคดีที่ได้ร่วมสนุกกับเราในวันนี้ วันนี้ทราบกันหรือยังว่าเรามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมีเกมให้เล่นด้วยนะคะ
ครับ
พอรู้ไหมคะว่าเป็นเกมอะไร
ครับผม ยังเอ่อยังไม่รู้เหมือนกันครับ
เตรียม ยังไม่รู้เป็นการเซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้ก่อนอื่นค่ะ ก่อนจะไปเล่นเกมกันนะคะ เดี๋ยวเราพูดถึงตัว Product ก่อนเลยนะคะที่แอบดูนิดนึงอยู่ทางด้านนู้นแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวรอทีมงานทำการเซตเราเล่นกันด้านล่างแล้วกัน
อ่า ได้เลยครับได้เลยครับ
เนาะเดี๋ยวเราเล่นกันด้านล่างนะคะ จะได้ใกล้ชิดกับพี่ๆนิดนึงเนาะเก็บภาพกันแบบชัดๆเลยย้ำเลยนะคะ
ได้เลย
วันนี้ใครที่เข้ามาแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศกันแล้วเนี่ยอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยอ่าเดี๋ยวฝากให้พี่ๆติดแฮชแท็กก่อนให้น้องๆอ้อนกันนิดนึงดีกว่านะคะแฮชแท็กของเรา PondPhuwin X Talon
Yes sir.
ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมเพราะวันนี้เราก็มีกันไม่เยอะดังนั้นภาพที่จะออกไปจากวันนี้ก็มาจากทุกคนนี่แหละครับ
อ่า ใช่ค่ะ นี่ เดี๋ยวให้น้องๆไปตามดูเนาะว่าภาพเป็นยังไง
ครับผม
นะคะ ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมติดแฮชแท็กกันให้เรียบร้อยด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะลำดับต่อไปเราจะมาเล่นเกม
อัน
สาธิตให้ทุกท่านได้ดู
อันนี้นี่มันทานไม่ได้เนาะ
มันเป็น candy ค่ะ
เป็น candy
เป็น candy อ่า
โอเคครับครับ
โอเคอ่ะข้ามไปได้เลยพร้อมไหมโอเคนะคะเคลียร์ในเรื่องได้เลยได้หมดเลย แบบไหนดี แบบไหนดี เอาที่คิดว่าน่าจะทำได้รวดเร็ว เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราลองดูกันด้วย ว่าน้องๆนะคะ ใครจะเป็นผู้ชนะอ่ะเดี๋ยวทีมงานให้ทีมงาน translate ดีกว่านะคะ ในเรื่องกติกาค่ะ
Okay, everyone have to hold a candy cane in their mouth and use the curved side to move other candy canes. The first person who moves three candy canes will be the winner. Timer set for sixty seconds. Pond and Phuwin will show fans how to play the game one round.
อ่าพร้อมแล้วนะคะ
Yes.
เดี๋ยวนับถอยหลังให้ให้สัญญาณหนึ่งสองเริ่มได้ค่ะ เอาละเรามาดูกัน อุ๊ย ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะ อุ๊ย ไปก่อนเลยฝั่งนู้น นี่ เอ้ยเอ้ยเราเราแอบใช้มือช่วยอะทุกคนเห็นไหมด้านนี้ทำไมมีแอบใช้มือช่วยด้วยนี่ด้านนู้นเขาเอามือ
บอกเลยนะว่าเนี่ยเป็นเกมเป็นเกมใช้ skill จริงๆนะครับ
อ๋อ ด้านนู้นเขาเอามือไขว้หลังเลย ด้านนี้แอบเห็นเอามือช่วยด้วยนะคะ ได้ไหมเอ่ย โอ้โห แต่ว่าง่ายก็ไม่ง่าย อุ้ยนี่เราเราออกแนวเขี่ยแล้วนะ เขี่ยฝั่งนี้ไปแล้วนะคะ อุ้ยด้านนี้ได้ไหมอ่ะ ยากใช่ไหม ยากไหมคะ
ไม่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 ธรรมดา
นี่เป็นไง โชว์ให้ดูเลย ไม่ค่อยขิงเท่าไหร่นะคะ บอกว่าเดี๋ยวทำให้ดูว่าเป็นไงนี่ แล้วเอาไปใส่จานตัวเองด้วยนะ ไม่ใส่จานอีกท่านด้วยนะ เอาไปใส่จานตัวเองนะคะอ่ะน้องปอนสู้ๆค่ะ
Ten, nine, eight, seven,
เวลานับถอยหลังแล้วค่ะตอนนี้
six, five, four,
ยอมแพ้เหรอ
three,
ยอมแพ้ไหม
two, one.
ก็ยังไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่นอน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เอ๊ะ มันผิดที่ candy หรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจ
โอ้มันผิดที่นี่เลยครับผมผิดที่จานนะ
นะคะ แสดงว่าจานวางองศาไม่ดีค่ะทีม
เออ
องศาไม่ดี
งานค่ะน้องข้ามไม่ได้
ผิดที่ผิดที่
นะครับ
เลยนะคะ
กติกาครับผมผิดที่กติกาครับ
เนี่ยผมผมเกี่ยวไม่ได้เลย
อ่าโอเค ก็เป็นการสาธิตให้ดูนะคะ
สาธิตก่อนสาธิตก่อน
สาธิตให้ดู งั้นต่อไป
Whoever makes Jallon bottle fall the most will be the winner. Pond and Phuwin will show fans how to play the game one round.
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องๆจับเป็นหมายเลข ผู้โชคดีรอบนี้ของ
มือจากเกมเมื่อกี้แล้วกัน
นี่ให้ครั้งเดียวนะคะ
อันนี้คือสมมติก็คือต้องล้มให้หมด
ใช่แต่เราต้องให้กลิ้งห้ามโยน
โอเคโอ้ตายแล้วโอเคครับ
<laughs> พร้อมไหมเอ่ย เล็งๆก่อนไหมเล็งๆก่อน
ไม่ต้องเล็งหรอกนี่เดี๋ยวเอาเลย
นี่มั่นใจด้วยนะ มั่นใจด้วยนะคะ ว่าตัวเองจะต้องทำได้แน่นอน คิดว่าตัวเองจะทำล้มหมดเลยไหมคะน้องปอน
จะพยายามครับผมจะพยายาม
จะพยายามนะคะ ส่งกำลังใจให้น้องด้วยนี่ด้านนี้แบบยิ้มกันกรุ้มกริ่มมากเลยนะคะ จากที่เห็นน้องเล่นเกมแรกไปแล้ว พร้อมนะคะ โอ้โห
พร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อม
เป็นไง มีจะแบบกิ้งจากด้านหลัง
มี มีแต่ท่าแต่ว่าไม่ลงสักลูก
อุ้ย โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
มันเป็นเหมือนพี่มาภาคินเมื่อวานเหรอท่าเด็ดเลยแต่ว่าก็ไม่ลงสนามเหมือนกัน
มา ลองดูได้เลย กิ้งนะ กิ้งนะ พร้อมนะคะ
พร้อมครับพร้อม
หนึ่ง สอง ไปค่ะ
ยัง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 
อ่า
ผมบอกให้ว่ามันไม่ง่ายนะบอกก่อน
เออ
ไม่ง่ายนะเมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวเราผมขอโอ้โหหนักอยู่หนักอยู่นะเนี่ย
เป็นไงคะ หนักอยู่
ถ้าเกิดเทียบกับลูกบอลเนี่ย
ลูกบอลจะมีความเบา อ่ะ ให้อีกรอบหนึ่ง
อ่าได้ครับขอบขอบคุณ
นี่ให้อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้เป็นการลองมือแล้วกันเนาะ เพราะว่าวันนี้แบบ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสได้ลอง
อยากให้น้องทำให้ได้สักหนึ่งเกมค่ะ เอาใจช่วยค่ะ เอาใจช่วยเราต้องได้
ขอบคุณครับได้เลยครับ
วันนี้เราต้องได้
ได้เลยครับผม
มา อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ลองไงน้องเพิ่งเคยเล่น เป็นครั้งแรก จะได้ลองจังหวะดูก่อนว่า ต้องออกแรงขนาดไหน
Thank you
อ่ะ ไปค่ะ ฮึบ
อันนี้เราเราจะไงก็ได้แต่ว่าแค่แค่มันกิ้งไปใช่ไหมครับโอเค
กลิ้ง ใช่ค่ะ มาเลย นี่
อ่
แปลว่าต้องออกแรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ทำไปได้นะคะประมาณ หกขวด
หกขวด
ก็ก็ไม่ธรรมดานะ ก็ไม่ธรรมดาแสดงว่าต้องออกแรงหน่อยถูกต้องไหมคะ
ออกแรงหน่อย
ออกแรงนิดนึง
เมื่อกี้เหมือนโมโหไอ้ด้วย
แบบไม่ล้มก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเมื่อกี้นะคะ
ครับ
ใส่สุดมากเลยอ่ะอีกหนึ่งท่านของเรา
โอ้แต่คุณเซียนเกมอยู่แล้วอ่ะยังไง
เชิญน้องภูวินเลย
เบาๆก็ลงแล้วมั้งเนี่ย
นี่
ผมมีท่าด้วยอันนี้ลงแน่นอน
เราเราขิงเลยนะ
รอ
พอเราทำได้แล้วเราขิงนิดนึงเลยนะเมื่อกี้นะคะ
รอ
พร้อมไหมเอ่ย
ไอเรา
เอาเลยค่ะ เริ่มได้เลย อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้มันยากมันยากเหมือนกัน
มันยากเพราะมันหนักมันหนัก
มันยากใช่ไหมคะ เรานับขวดที่เหลือดีกว่าเอาเรานับขวดที่ล้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่ใช่
อ่
ค
อ่
า
รับ
าใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
โอ้มันยากมันยาก
ยากเลยเพราะบอลมันเบา
ไม่ธรรมดาเลยนะคะ โอเค ตอนนี้เข้าสู่อีกหนึ่งเกมสุดท้าย
ครับ
อยากรู้ไหมว่าเป็นเกมอะไร
ครับ
ครับ
เกมนี้เนี่ยต้องใช้ทักษะอีกแล้วค่ะ
ครับผม
เราจะมีถุงมือแมวเคยเห็นถุงมือแมวไหม
อืม
มือแมวเขาจะเป็นมือที่แบบเป็นอุ้งมือแมวที่ให้ผู้โชคดีอีกหกท่านค่ะ ต้องทำการตั้งขวด ตั้งขวดนะ ตั้งขวดจารอนของเรา ให้ได้ภายใน หกสิบ วินาทีโดยใส่ถุงมือแมว ใครทำได้เร็วที่สุดนะคะ เราจะมีเวลาจับให้ ใครทำได้เร็วที่สุด ท่านนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเอง ตอนนี้คือขมักเขม้นกับการใส่ถุงมือมาก ได้ไหมคะ เคยเล่นไหมเกมประมาณนี้ ไม่เคยใช่ไหมคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราขอขวดจารอนเพิ่มนะคะ ทีมงานเอามาเพิ่มเติมเล็กน้อย นี่
โอ้ acting อ๋อ
ไม่ใช่ถุงมือมวย
อ๋อไม่ใช่
ถุงมือแมว เป็นถุงมือแมวนะคะ เอาละ นี่มวยไทยก็มา เป็นไง คิดว่ารอบนี้จะได้ไหมคะ
ก็คือเราจับ
ผมว่าได้ได้แน่นอนครับผม
ถูกต้อง
เนี่ยจับ
อุ้ยทำไมทำได้ล่ะ ไม่เราต้องใช้สองมือ เราต้องใช้สองมือในการจับขึ้นมาใช่
ครับ
ถูกต้อง อุ้ยดูเหมือนไม่ค่อยยากนะทีมงานขอถุงมือใหม่ค่ะ <laughs> อยากเล่นอยากเล่นนะคะ อุ้ยแปลว่าเกมนี้ น้องปอนมีสิทธิ์อ่า โอ้โห พึ่งสิ่ง ใครเชียร์น้องภูวิน อุ้ยพอกันเลยนะเนี่ย พอกันเลย
Thank you.
มา ตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะคะ
ครับผมอันนี้เราเรา
สาธิตให้ดูก่อน ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะคะ ทีมงานจับเวลานะคะ หนึ่ง สอง เริ่มได้ค่ะ เอาแล้วตอนนี้ตั้งให้ได้ นี่ไงได้แล้วฝั่งนี้ได้แล้วน้องภูวินนำไปเลยนะคะ โอ้โห รวดเร็ว
ตอนแรกเราไอเราก็นึกว่าให้จับมาทั้งหมดเลยแล้วก็
ตั้งทีละขวดได้เลย
อ่า
อ๋อ ตั้งสามขวดเลยไหมอ๋อ ทีมงานบอกตั้งสามขวดใช่ไหม
เอาตั้งสามขวดโอ้
โอเค งั้นเราขอใหม่ อุ้ยตั้งสองสามขวดแปลว่า
โอ้ ตั้งสามคนทีเดียวเลย
นี่แปลว่าจะไม่ได้ง่ายเท่าไหร่แล้วนะคะ ตั้งสามขวดให้ได้ภายในเวลา
ครับ
ที่เรากำหนด
ครับผม
มา หนึ่ง สอง ไปค่ะ เขาก็เร็วอยู่ดีนะฝั่งเนี้ย เขาก็ได้ไปแล้ว อุ้ยพอๆกันเลยไหมคะ พอๆกันเลย เท่ากับเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ง่ายแล้วกัน ง่ายสุดเลยไหมเกมนี้ ง่ายสุด ง่ายสุด
ก็ง่ายแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะมันก็ต้องไอ้นี่ให้มันดีๆนะ
เออ ผมให้เกมแรกยากสุดเลยเกมคาบอ่ะเหมือนตอนที่เรามา
เอาเหรอผมว่าเกมผมว่าเกมแรกง่ายสุดเลยนะ
เหมือนตอนที่เราไปแฟนมีตกันอ่ะที่เราอะไรวะที่มันต้องที่เราคาบช้อนอ่ะนั่นแหละ
เอาละ
อ่า
ยากยาก
อ่าอ่าอ่า
โอเค งั้นตอนนี้นะคะ เรามีรายชื่อที่เหลือเดี๋ยวระหว่างนี้ ทีมงานของเรา translate ในเรื่องเกมได้เลยค่ะ
Everyone needs to use tadpole gloves at their hand, and Pond and Phuwin will show fans how to play the game one round.
อ่า นี่เลย
โอ้รู้สึกดีมากเลยได้มือตัวเองคืนมา
มันยังไงครับ
เป็นยังไงคะ
เหมือนรู้สึกทำอะไรได้กับมือครับ
เฮ้ย
นี่
แต่เมื่อกี้ใส่ทีนี่หม่อมมีกลิ่นแล้วใช่ไหมเอ้ยเอาละเอาละ
เลขแรกนะครับสิบสี่ครับผม
ค่ะ สิบสี่
เฮ้ย
นี่ นี่ เป็นไงทำให้ยากขึ้นด้วย คู่สุดท้ายรอได้เลยนะคะ น้องๆทำให้มันยากขึ้นมานิดหนึ่งแบบนี้ เอาแล้ว คู่ที่เหลือค่ะ เป็นมัน
อ่าถ้าชอบผมชอบเกมนี้ครับเกมที่ใส่ถุงมือแมวครับผม
ค่ะ ชอบเกมนี้
ได้ ได้เห็นคนต่างๆนานาใส่ถุงมือแมวน่ารักดีครับ
เออ น่ารักดีนะคะ ใส่ไปแล้วแบบกลายเป็นมือแมวเลย ไม่มีนิ้วแบบนี้นะคะ
ครับ
โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวให้น้องๆพักกันก่อนนะคะประมาณ
ครับ
ห้า นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอน้องๆในอีกหนึ่งช่วงนะคะ ซึ่งเป็นช่วง benefit นั่นเอง
ครับผม
เดี๋ยวมาเก็บรูปบรรยากาศพร้อมกันนะคะ
ได้เลยครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวให้น้องๆพักกันก่อนได้เลยค่ะ
ได้ครับ
เชิญเลยค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้โหร่วมกันแล้วก็ได้พบเจอกับพี่ๆทุกคนเลยค่ะ สนุกไหมวันนี้ค่ะ
สนุกครับผมทุกคนโอเคไหมวันนี้อ่า
สนุกไหมครับโอเคนะ
ทำไมมันเหนื่อยจังอะอะไรก่อนก่อนไปก่อนไปอ่ะสนุกไหมทุกคน
เอาอ่า
อ่า โอเค
สนุกสนานกันไป
อะไรนะ
สนุกครับผมใช่
ขอโทษจ้าขอโทษจ้า
ก็
<laughs> ถือว่าได้ร้องเพลงด้วย
ใช่ครับใช่ก็เป็นเหมือนการได้มาเจอทุกคนแบบใกล้ชิดเนาะเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้เราไปออกงานก็ทุกคนบางคนก็อาจจะอยู่แบบคนละที่คนละที่กันอะไรเนี้ยวันนี้ทุกคนเราได้มาเจอกันใกล้ๆครับผมก็
ครับ ใช
ดีใจ่มากๆที่ทุกคนมากันครับ
แต่
ถูกต้องแล้วค่ะ
เมื่อวานมีใครได้ดู Starlympic กันไหมมีใครอยู่แบบไกลสุดแบบไกลสุดๆเลยปะอ่าไม่มีโอเค
อุ้ย แสดงว่าอยู่ใกล้กันหมดหรือเปล่า
แปลว่าอยู่ใกล้กันหมดเลยใช่ไหมอ่าในวันนี้เราก็อยู่ใกล้กันกว่าเดิมเนาะ
เอ้ย นี่ แต่วันนี้ถือว่าใกล้จริง
เผื่อครั้งหน้า
ใกล้จริงๆนะคะ
ครับผม
คือแบบเป็นกิจกรรม Exclusive มากๆเลยนะคะ วันนี้ไหนใครชอบกิจกรรมวันนี้ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ เย้ โอเค น่ารักมากเลยนะคะ วันนี้ จะโห่กันเองแล้วนะคะ มาเป็นแบบเพลงโห่เลยนะคะโหวันนี้สนุกสนานมากๆนะคะ ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนที่มีการถ่ายรูปไปแล้ว เดี๋ยวให้น้องๆอ้อนหน่อยฝากติดแฮชแท็กหน่อย อย่าลืมเข้าไปดูรูปตัวเองกันด้วยนะคะ ที่แฮชแท็ก PondPhuwin X Jalon นะคะอ่ะฝากพี่ๆติดแฮชแท็กหน่อยดีกว่า
ครับผมฝากแฮชแท็กของเราสองคนด้วยนะครับ PondPhuwin X Jalon นะครับผมแล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปดูในดูในกัน Twitter ในทีหลังนะครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวจะไปดูว่ารูปไหนแบบ
อืม
น่ารักน่ารักแต่ว่าเชื่อว่าน่ารักทุกรูปนะครับผม
นี่
อ่า
เชื่อว่าน่ารักทุกรูป จะมีรูปแบบหน้าเราตอนหลุดๆไหมเดี๋ยวไปดูได้เลย
มีแน่นอนอยู่แล้วครับผม
หรือว่ามีรูปตอน
ไปไปทุกงานมีทุกงาน
ตอนเล่นเกมแรกแล้วเอาข้ามไม่ได้หรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปติดตามรูปภาพกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องปอนแล้วก็น้องภูวินด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆจากจาลอนที่มีกิจกรรมในครั้งนี้จัดกิจกรรมครั้งนี้ให้พวกเราด้วย ขอเสียงปรบมือให้กับจาลอนด้วยนะคะ แล้วก็น้องๆทั้งสองคนด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะว่าใครที่มีการเก็บภาพบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอค่ะติดแฮชแท็กกันให้เรียบร้อยในทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วกันนะคะอ่าติดแฮชแท็กในทุกแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ PondPhuwin X Jalon นั่นเองวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนี่เลยค่ะ เอาล่ะเอาเป็นว่ากิจกรรมวันนี้จบไปแล้วแบบสนุกสนานเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะมี Exclusive Talk นั่นเองนะคะ เชิญได้เลยค่ะ ให้ทุกท่านถ่ายรูปกันอีกเล็กน้อยดีกว่าเนาะนี่เลยเก็บภาพน้องๆอีกสักนิดหน่อยได้อยู่นะคะ อ่ากล้องไหนดีอะกล้องเยอะมากเลย นะให้น้องๆต้องมองให้ครบทุกกล้องนิดนึงนะคะ โอ้โหเสียงชัตเตอร์เออหันหลังก็หล่อนะคะเท่ทุกท่าเลยโอเคค่ะเต็มอิ่มกันแล้วนะคะวันนี้ ได้ไหมคะ กี่พันรูปแล้วต้องถามแบบนี้ดีกว่า นะคะโอเคเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ ขอท่าเมื่อกี้เหรอไหนเมื่อกี้ทำท่าอะไร หูแมวหูแมว ต้องกดชัตเตอร์ไวมากเลยนะเมื่อกี้นี้ โอเค น่ารัก <laughs>
<laughs>
คือถ้าถ้าทำเร็วแบบเมื่อกี้คือ เดี๋ยวมาดูเลยว่ากล้องใครได้รูปไป
เชื่อว่าเชื่อว่ามีแน่นอนเพราะคน
นะคะ เชื่อว่ามีแน่นอนเพราะเสียงชัตเตอร์รัวมากอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะเรียนเชิญทุกท่านได้เลยค่ะ Exclusive Talk นะคะอย่าลืมนะคะเรามีทีมงาน Standby อยู่ด้านหน้าค่ะก็รอได้เลยนะคะวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเชิญทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็สำหรับท่านที่ได้เป็น Benefit Polaroid ให้น้องๆที่เอ่อให้น้องๆเซ็นก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวรับรูปภาพด้านหน้านะคะสามารถรอได้ที่จุดลงทะเบียนโต๊ะด้านหน้าได้เลยค่ะ
ได้ครับเจอกันทุกคนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบายครับขอบคุณครับขอบคุณ
นี่
ย
ครับ
โอเค ทำมานะถือว่าเราทำมานะไม่ได้ทำไม่ใช่ไม่ได้ทำนะ
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้ว